บัวได้
โอ้ยพี่น้อง
สวัสดีครับ วันนี้เก็บบักพริก น้อง
น้องบันเนียงค่ะ
อาชีพเสริม มากับยาย ยายยังกับหูเด้อเพิ่นอยู่บ้านเนียง
ยาย ค่ะยายแม่สู่บ้านเนียงค่ะ
เดี๋ยวมาเบิ่งพี่น้องเด้อสิได้หลายส่ำใดมาลองเบิ่งกัน เดี๋ยวต่อทายต่อพี่น้อง นี่แหละพี่น้องนี่คนเขามาเก็บพริกกันหมดเลยเนาะ นี่พี่น้อง นี่ปลาเที่ยงแล้วพี่น้องคือกินข้าวกันจะข้าว กินข้าวพี่น้อง คนมาเก็บบักพริกพี่น้อง หน้าตาคนมาเก็บบักพริก มีแต่คนงามๆพี่น้อง เนี่ย
คือมองเจ้าเฮีย
กินข้าวปุ้น
เดี๋ยวแนมเล็บ
มาหาทางกลางเนี่ยตี
อาด มีแต่คนภูไข่ คนเป็นแขม
เอาเก็บเผาไปหา
มีแต่คนงามๆอัลล่ะ
จะขึ้นหอดจะได้เฮ็ดอยู่เนาะมันนานทั้งที่
ปาดพี่นางนวลแต่บ่มา
บ่หาก็เห็นไก่อยู่
บ่ได้ไล่สด ได้นี่บ่ได้ไล่สดเถอะ พี่น้องกินข้าวด้วยกัน มากินชาเย็นพี่น้อง เบิ่งเสือกับสีส้ม กินชาเย็น นี่บักพริกดกคักพี่น้องอันนี้ มีตัวนี้ใหญ่ เดินบางใหญ่เลยพี่น้องโน่น มื้อนี้พี่น้องมันแค่มาเก็บซอยกันกับพี่น้องมันแยง ดกคักพี่น้อง กำลังจะเก็บได้ซ้ำนี่พี่น้องเนี่ย พริก เก็บได้กระสอบกลัวๆพี่น้องนี่ นี่ จะไปส่งโลจะบาทบ่ได้ถามมันจะพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวค่อยพอกันหน่อยพี่น้อง ใกล้สิแล้วเลยพี่น้องเก็บบักพริก เหลือมาโฮมกันอยู่หมองเก่าเลยหมองเดียวเลย ใกล้สิแล้วเลย
เอาเนี่ยบ่เห็นดีเลย
ผู้เพิ่นมีลูกมีผัวก็สิได้ไปหาผัวเพิ่นแล้วต้น
ผู้ใดเนาะ ผู้ใดเนาะ
โอ้ยแล้วเบิ่งนี่ มาเบิ่งผู้สาวบ้านงิ้วผู้สาวบ้านแขมเด้อเฒ่าเฒ่า
เห็นหน้าเด้อ
เก็บบักพริกไปปล่อยเด้อ
เฟซเบิ่งเขาก็สิว่าแม่ลงเฟซ
เก็บบักพริกเหรอ
นี่ครับ
มีบ่มีแล้วเดี๋ยวมีบ่มี
ก็สิเลยพี่น้อง
ปลาเฮ็ด
จ้ะจ้ะ นี่จ้ะนี่ ฮะ น้อง เก็บบักพริกแล้วแล้ว มันบ่งบักพริก โอ้ยเต็มกระสอบเลย
สองค่ะ
สองสอบโอ้โหสองสอบค่ะ
แม่นสอบเดียวค่ะสามสอบสามสอบ ป้ามากิน
นี่ที่ได้ หมูคนกินอย่างกัน กินบักส้ม โอ้ขนมอย่างนั้นคือเป็นแนวนั้น
ขยะมันเหี่ยเหมือน
แค่นี้เลยพี่น้อง เดี๋ยวพอกันใหม่ มืด ไปเลยพี่น้อง เดี๋ยวพอกันใหม่บาย